สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ในเดือนเมษายนนะครับ ในฤดูที่ร้อนนะครับ ในฤดูที่ร้อนนี้จะเป็นผลดีต่อหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ที่สามารถนะครับ ทำให้มียอดขึ้นมาได้นะครับ โดยในฤดูนี้นะครับ ซึ่งปีแรกของเรานะครับ ที่เราทำหน่อไม้ออร์แกนิกนะครับ หน่อไม้ฝรั่งของเราก็ในฤดูนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะหน้าแล้งนะครับ แล้วเราสามารถที่จะอัดน้ำลงไปได้นะครับ เราก็จะได้หน่อไม้ฝรั่งนะครับ ซึ่งมีรสชาติที่กลมกล่อมทีเดียวนะครับ มาดูครับนี่คือ หน่อไม้ฝรั่งนะครับ ที่เกิดในฤดูแล้งของเรานะครับ เป็นหน่อไม้ฝรั่งออร์แกนิกนะครับ หน่อไม้ฝรั่งนี้นะครับ เราสังเกตไหมครับ จะเหลือประมาณสักสองต้นนะครับ เราพยายามเอาไว้สักสองต้นหรือต้นเดียวแบบนี้นะครับ เพื่อนะครับให้ แตกหน่อขึ้นมานะครับ เป็นวิธีแบบ ง่ายๆนะครับผม เอาละนะครับ ลองมาดูอีกนะครับ อันนี้คือต้นเดียวครับ ครับ เราทำหน่อไม้ฝรั่งแบบต้นเดียว ครับ เราก็ปล่อยให้เขาขึ้นนะครับ เนี่ยกำลังขึ้นมานะครับ นี่ก็ เป็นหน่อไม้ไซส์มาตรฐานของพันธุ์นี้นะครับ ก็จะประมาณนิ้ว ชี้นิ้วกลางนะครับผม เนี่ยครับ ซึ่งหน่อไม้ฝรั่งนี้นะครับ นี่ต้นนี้ก็กำลัง ออกเมล็ดนะครับ เป็นหน่อไม้พื้นบ้าน พันธุ์ ยอดสีเขียวนะครับ ก็รสชาติดีทีเดียวครับผมอ่ะ ครับ เดี๋ยวมาดูครับ ซึ่งเราได้สางต้นมันออกนะครับ ถ้าต้นมันหนาเนี่ยเราก็จะสางออกครับ นี่ครับ เหลืออยู่ประมาณสามต้นก็จะแทงยอดขึ้นมาแบบนี้ครับ หน่อไม้ฝรั่งของเรานะครับ เดี๋ยวต้นเล็กต้นนี้นะครับ อย่างต้นนี้ต้องสางออกอยู่นะครับ เราก็จะสางออกให้เหลือสองต้นแบบนี้ฮะ ไปดูนะครับ เนี่ยครับ พอเราสางออกเหลือสองต้นนะครับ เขาก็จะ แทงขึ้นมานะครับ เป็นต้นที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นหน่อไม้ฝรั่งที่โอเคแล้วครับเนี่ยใหญ่ขึ้น อันนี้ก็เหลือสองต้นกำลังจะแทงหน่อขึ้นมาอีกเช่นเดียวกัน <coughs> ครับเช้าๆแบบนี้นะครับ ซึ่งแดดยังไม่แรงมากนะครับ หน่อไม้ฝรั่งของเราก็ ก็ถามว่าไซส์นี้พอถอนหรือยังครับ พอแล้วครับ แต่ผมเป็นมือใหม่นะครับ ผมก็จะยังไม่ถอนนะครับ เดี๋ยวให้ คนที่มีความรู้ก็มาถอนนะครับ ไม่งั้นก็จะเละเหมือนวันนั้นนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ สังเกตไหมครับ นี่ครับ เริ่มแตกหน่อนะครับ ขึ้นมาเยอะทีเดียวนะครับ หลังจากที่เราสางนะครับ สังเกตนะครับ ที่เราสางไว้ จะเหลือยืนไว้สักสองต้นสามต้นแบบนี้ครับ หน่อไม้ฝรั่งก็จะเริ่มนะครับ ออก หน่อแบบนี้นะครับ แต่เห็นแบบนี้แล้วผมก็อยากจะถอนเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ เหลือต้นเดียวก็จะขึ้นมานี่ครับ ไซส์นี้คือไซส์เล็กอยู่นะครับ ซึ่งเราก็กำลังปรับปรุงนะครับ ให้มีขนาดโตขึ้นนะครับ ถ้าสารอาหารเขา นะครับ มากพอนะครับ สังเกตนะครับ หน่อไม้ฝรั่งเป็นพืชที่เป็นรากนะครับ ไม่ลึกจนเกินไปครับ เขาก็จะหากินตามพื้นนะครับ นี่ผมสางออกนะอันนี้ต้นนี้ต้องเอาออกนะครับเพิ่นว่าเขามีดอกก็จะเอาไว้นี่ครับหน่อใหม่ที่ขึ้นมานะครับต้นนี้ต้นเล็กก็ต้องเอาออก อันนี้ก็หนาแน่นไปนะครับก็จะเอาออกครับแต่ตอนนี้เราไว้เป็นเม็ดพันธุ์อยู่ครับ ครับก็สูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะครับ หน่อไม้ฝรั่งนะครับเนี่ยฮะสูง ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ หรือเกือบสองเมตรแล้วครับเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วครับถ้าดึงดีๆนะครับสูงเกือบเท่าผมเลย ครับ เป็นหน่อไม้ฝรั่งที่ นะครับปลูกมาได้ประมาณนะครับ หนึ่งปีนะครับถ้านับจริงๆนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องวัชพืช แค่นั้นนะครับที่เหลือนะครับหน่อไม้ฝรั่งของเราไม่มีอะไรครับ โอ้โหนี่ หน่อใหญ่มากครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่ยังไม่เอาหญ้ามีผักบุ้งเลื้อยเฟี้ยวไปเลยครับไม่ได้ใส่สารอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โอ้โหต้นนี้ก็ออกมานะครับออกมาทุกต้นครับในฤดู ร้อนแบบนี้นะครับถ้าเรามีน้ำที่พอให้เขานะครับ นี่ก็ออกมายาวแล้วครับเนี่ย โอ้โหครับ อันนี้ก็มีครับเนี่ยครับออกมาครับ รสชาติก็โอเคโอ้โหนะครับดูต้นนี้ครับ ต้นนี้นี่โอ้โหครับดูหน่อออกมานะครับเพียบเลยครับแต่แบบนี้ก็คือ นะครับกอนี้หนาแน่นมากนะครับผมตัดออกนะครับแต่ก็จะไซส์ไม่ใหญ่นะครับเรา ก็เจริญเติบโตออกมานะครับโอ้โหนะครับต้นนี้ ออกมาเยอะทีเดียวนะครับ สำหรับการทำหน่อไม้ฝรั่งนะครับ เราทำเพื่อบริโภคนะครับ อาจจะมีพี่ๆน้องๆถามนะครับมาว่า ราคาหน่อไม้ฝรั่งเรานะครับเราก็ นะครับขายในราคาที่แบบว่ากรัมละห้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ให้กับเพื่อนๆนะครับในเพจที่เขาสนใจนะครับ แต่รู้สึกพันธุ์สีม่วงเนี่ยนะครับโอ้โหค่อนข้างที่จะปลูกยากมากนี่ครับคือพันธุ์สีม่วงครับผม ยอดสีม่วงนี้ก็คือ ไม่มีเมล็ดเลยนี่ซื้อมาจากนะครับ ร้านเกษตรนะครับอันเนี้ยสามต้นเนี้ยครับ สามต้นเนี้ยครับสี่เม็ดละสี่บาทนะครับ เพาะเกิดได้สามต้นเนี่ยฮะ อันนี้พันธุ์สีม่วงนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เนาะ เราก็ได้มาเรียนรู้นะครับวิธี นะครับทำหน่อไม้ฝรั่งในหน้าแล้งนี่สังเกตเลยครับดินเกลือก็ยังไม่ขึ้นอยู่เลยนะครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่ดินเป็นเกลือนะครับเนี่ยครับ ยังขาวโพลนไม่มีอะไรขึ้นเลยครับเนี่ยครับสังเกตได้เลยครับ แล้วอุณหภูมิบริเวณนี้ก็จะร้อนนะครับ ร้อนที่สุดนะครับเพราะเกลือมันก็ดูดความเย็นไปอุณหภูมิก็จะร้อนครับแต่เราก็ยังปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะครับได้ครับดูสังเกตครับ เราปลูกได้ครับเพราะเราใช้ดินใบก้ามปูนะครับ แล้วข้างล่างก็เป็นดินเค็มนี่แหละครับเนี่ยตรงนี้ไม่มีอะไรเกิดเลยผมก็อยากจะบอกพี่ๆน้องๆว่าดิน จะเค็มขนาดไหนหรืออะไรขนาดไหนนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดปัจจัยสำคัญที่สุดก็คืออาหารของพืช แล้วก็น้ำแค่นั้นเองครับผม เราสามารถปรุงนะครับ ปรุงดินของเรา โดยใช้ใบก้ามปูหมักหรือว่าอาจจะเป็นมูลสัตว์อื่นหมักนะครับให้มันเย็นหรือว่าอย่างอื่นก็ได้นะครับสำหรับผมใช้ใบก้ามปูนะครับไอ้ที่ถ่ายไปเห็นนั้นก็คือต้นหน่อไม้ฝรั่ง เอ่อซึ่งเป็น พันธุ์เนี่ยครับที่เกิดจากเมล็ดเนี่ยครับ เนี่ยครับก็เสียบไว้ครับก็เกิดขึ้นเต็มเลยนะครับเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ก็ไม่ได้ถูกตัดยีนให้เหมือนสีม่วงที่ผมซื้อมาจากร้านเกษตรแล้วก็ นะเจริญเติบโตก็ให้ยอดค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแต่เขาก็มีสีม่วงนะครับสวย แต่ของเรานะครับอันนี้ซื้อมาจากน้องเป็นพันธุ์พื้นเมือง ครับเราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้อีกครับดูสิครับ แถมหน่อของเขาก็โอเคนะผมว่านะครับ ไซส์ก็ขนาด นิ้วก้อยเลยครับถ้าเขาใหญ่นะครับ ขึ้นอยู่กับเทคนิคในการทำแล้วก็อาหารนะครับ จริงๆแล้วก็ นะครับได้ถ่ายมาหลายๆคลิปให้พี่ๆน้องๆดูนะครับว่าหน่อไม้ฝรั่งเป็นไงบ้าง นะครับ ผมก็ไม่ได้มีความรู้มากขนาดนั้นนะครับแต่นะครับก็พยายามเรียนรู้นะครับว่า เราจะทำยังไงให้หน่อไม้ฝรั่งของเราออกยอดนะครับ นะครับซึ่ง นะครับเราก็ ลองผิดลองถูกก็ลองดูโอ้แบบนี้ก็ได้นะครับ นะครับดูในคลิปต่างประเทศเขาตัด ต้นทิ้งหมดเลยนะครับเอาดึงรากขึ้นมาใหม่ก็จะลอง ในซีซั่นหรือว่าเคสต่อไปก็จะลองแบบนั้นนะครับก็คือเอารากขึ้นมาแล้วก็ตัดแล้วก็จะลองทำเป็นยอดนะครับแต่ตอนนี้เราทำเป็นยอดที่มีต้นอยู่นะครับ ไม่ได้เอารากอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวคราวหลังจะลองทำแบบฝรั่งดูนะครับซึ่งเขาปลูกหน่อไม้ฝรั่งแบบ ใช้ราก นะครับ หลังจากนั้นเขาก็ปล่อยให้มันงอกขึ้นมาอันนี้ก็น่าสนใจนะครับแต่ตอนนี้เราก็ ทำเป็นต้นหน่อไม้ฝรั่งแบบนี้ก่อนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันด้วยยอดหน่อไม้ฝรั่งนะครับผม ออร์แกนิกนะครับ ที่ ทำให้เรารู้สึกดีนะครับที่เราได้ ปลูกนะครับแล้วเราก็ค้นพบว่าเป็นพืชที่ ปลูกบนดินเค็มได้นะครับผมแล้วก็แต่ต้องมี นะครับดินที่ ที่อยู่ด้านบนเป็นดินที่มีสารอาหารหน่อยนะครับใบก้ามปูหมัก นะครับเดี๋ยวก็จะพยายามใช้มูลตัวอื่นแล้วก็ใบไม้ตัวอื่นแล้วก็อย่างอื่นทดลองไปนะครับสำหรับเคสนี้ก็ ลากันด้วยหน่อไม้ฝรั่งนะครับผมซึ่งกำลัง งอกขึ้นมาอย่างสวยเลยครับผมสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ